บ่ ให้ท่านบ่เท่านี่เอา <laughs> สู้กันในเด้อจ้ะ เงยขึ้นจักหน่อยกันบ่เห็นหูพี่น้องจ้ะบ่เห็นหน้าเจ้าของ มันบ่ดีปานใดเนาะ อย่าสู้กันเด้อลูกละบัด เอาคือบอกว่า <laughs> สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนลพามากิน ก้อยขมพี่น้องจ้ะ เบิ่งใกล้ๆหยังว่ากวกกวกสาดเสือ เสือพี่น้องจ๋า นี่ใส่หมูเปื่อยพี่น้องจ๋าต้มวัน จนว่ามื้อนี้จังกินย่านมันบ่เปื่อยคักเนาะ โอ้มาเด้อหวานมากินเด้อพี่น้องจ๋ามากินน้ำกัน ลูกหลานนั่งลงคงอยู่นี่ล่ะ มาเด้อเด็กน้อยสามพระองค์เอ้ย <laughs> เอามาไม่กินดอก เขาย่าน อันหน้าตาเขาเขามานี่นี่ เขาสวยโพดหรือใดบุ <laughs> เนาะ เงาได้บัดนี้ ขอกินข้างซ้ายเด้อพี่น้องจ๋าข้างขวาบ่สวย มันเจ็บ อันนี้สีไปใส่วะ ให้กินน้ำกันก็สิดีอยู่ <laughs> อืมก็ยำมาแล้วอืมก็เขา โอ้ยลืมเอาผักพี่น้องจ๋าในตู้คุณมา สร้างเถอะเนาะ ต้นหอม พอแล้ว เด้อ กินน้ำยาจิแบบ บ่ห่วงเยอะ บ่เลย
ฮะ
ตัวอย่างกินบ่ บ่เป็น
แม่
นี่ต้มไก่เนี่ยไก่หมู ผู้ใหญ่ชั่วเอาเท่าแท้ เจียวกูไม่กินเนี่ยต้มหมูว่ะ
ต้องบอกแม่
เริ่มไหลผักผักบุ้ง ผักกาดขาว ผักอิหยังเนาะ เริ่มไหลผักเลย อ่ะก็ลืม เรื่องกับเขาไม่สีหันบ่ อื เนื้อนี่บ่ได้ซื้อพี่น้องจ๋า สองทีซื้อมาฝาก ของเจ้าของน้ำ ปนกัน มันสวย บัดนี้มันสวยของเพิ่นสวยนะเพิ่นไม่ใหม่อยู่ ของก็ขาบ่สวยปานใด <laughs> ก็ปนกัน บุญหลาย เพิ่นมาฝากพี่น้องจ๋า ไม่เหน็บจังหน่อยกันมาทำดังก็เก่า เอา <laughs> หัวตกแต่แสะอยู่ <laughs> บ้านหัวนมผู้เฒ่าเว้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า เอาตลกตะแลง <laughs> น้ำจิ้มก็มี แต่ว่าบ่อยาก เอามาซื่อๆพี่น้องจ๋า ซื้อเมื่อวานเนี่ย ร้อยแปดสิบ กินอย่างแต่ขามันใส่มันบ่กิน <laughs> มันบ่เปื่อยพร้อมกันพี่น้องจ๋า ข้างเขือมาพร้อมกันอยู่ เนาะ อาหารก็กินบ่เบิด ขาหมูไงเนาะ ครับ อันนี้สิไปทางไหน เราย่างบ่อยบ่อยออกมาทางนี้อ่ะมันบ่เห็นจักเสีย เออเห็นอยู่ไอ้เจ้า ไปซื้อกับข้าวพร้อมกัน บ่กินดอก <laughs> เปื่อยดีอยู่ บ่คิดอยากพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยผู้ขาก็มาสู้เป็นซั่นล่ะ มันบ่คิดอยากแหม มันเปื่อยเปื่อยดีครับ ป้าบ่กินไม่ใช่บาปชี้มืออยู่มื้อเช้า พออยู่ บ่อยากแหม ของสดๆเด่น เขาขาย ขายตัวมันเนื้อมัน ใส่มันก็ไม่ไหม้เอี่ยมอ่องเลย ต้องเหลืองแดง สีชมพูอ่องตองนะ อืมได้ ของลงหมูมากเองพี่น้องจ๋า น้ำมันเป็นเองเนาะ แซ่บคัก เขาอ่อนอุ่นเนี่ยก็เหนียวเต่งๆเลยพี่น้องจ๋า แซ่บคือเก่า ไว้สามพันเอา โอ้ เสียก็ยุ่มแต่สาดควกควกเนาะ จะเป็นปอง <laughs> ไปฟังเพลงจำลืม ลืมพี่น้องจ๋า นาฬิกากับบ่ใส่ จ้าเฝ้าอีหยังเฮ็ดพะลุงพลังเหรอลืม มาลืมแต่แต่งงานอ่ะ มันผู้ให้หันบ่แต่ง เซเวอยู่ นะ มันบ่เช็ดเนี่ยเฮียก็ไรพอนา ตา เช็ดตลอด สักพักหนึ่งก็เช็ดสักพักหนึ่งก็เช็ดพี่น้องจ๋า คันชนะ เพิ่นเอามาฝาก
เดี๋ยวมา
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องจ๋า อันมาจากประเทศนอกวันนี้รางวัลน้ำนี่ดอกพี่น้องจ๋า ลูกหลานก็ได้เนาะ มาฝากอา เอามาฝากอา <laughs> สุดยอดเลยทั้งเผ็ด วันนี้มันแซ่บ ยำกรุบกรุบเนาะ นี่เขาแก้วผู้ยำบ่บ่ดีเป็นไร ของง่ายพี่น้องจ๋า จะม่วงมือเดียวเนี่ย จะม่วงอิ่ม
เที่ยง
หืม
เที่ยง
เที่ยงพอดีเที่ยงพี่น้องจ๋าผู้ขายกินของง่ายเที่ยงไหม <laughs> เจ้าเฮ็ดหยัง ถ้าว่าแซ่บบ่กินของง่ายใสๆพี่น้อง คนกินกาแฟ เลยบ่อยากของง่ายพี่น้องจ๋า พอกินก็แซ่บเจ้าบัด คันเทน่า มัน มันคือกัน เวลาร่างคู่ให้หลวงปู่แล้วบ่ไปเบิ่งแม่ลูกเบิ่งเพิ่นสิเมื่อแล้วบ่ เอาคู่ให้เพิ่นแน่ลูกละ เอ็ม เอาคู่ให้หลวงปู่เฮาเนี่ย
ล้างแล้ว
เออจังว่าเอาขึ้นส่งให้เพิ่นแน่ เพิ่นเป็นพระลูกไป เฮ้ยหน้าสวยๆเกิดชาติหน้าสิได้หน้างาม แต่เฮ็ดหน้าเศร้าๆมันบ่ดี บอกหลานพี่น้องจ้า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เอาความจริงเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องจ๋าอิ่มแล้ว ทำนี่เด้อจ้าคลิปนี้คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่คุยกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม ชาแนล เด้อจ้าขอบคุณค่ะ